สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทริปวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ยางรองโถปั่นนะครับ ยางรองโถปั่นนะครับ ยี่ห้อเนชั่นแนลและทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้นะครับ วงในนะครับ วงในอยู่ที่ 65.3 มิลนะครับ วงใน 65.3 มิลนะครับ รอบนอกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางขอบนอกถึงขอบนอกนะครับ 80.4 มิลนะครับ 80.4 มิลนะครับ ย้ำนะครับวงด้านในนะครับ ด้านในเส้นผ่าศูนย์กลาง 65.3 มิลนะครับ 65.3 มิลนะครับ รอบนอกนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางรอบนอกนะครับ 80.4 มิลนะครับใช้กับยี่ห้อ เนชั่นแนล นะครับ รุ่น AMX 053 หรือว่า ยี่ห้ออื่นทั่วๆไปนะครับ ที่ขนาดเท่านี้ก็ใช้กันได้เลยนะครับ ผมก็สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ที่ Line ID 43122921 หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับ ย้ำนะครับผมที่ Line ID 43122921 หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับผม ตัวนี้ราคาเส้นละ 35 บาทนะครับ เส้นละ 35 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ ตัวนี้สนใจก็ทักแชทสอบถามกันมาได้นะครับผม ย้ำนะครับผม ราคาเส้นละ 35 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ ก็สนใจก็ทักแชทสอบถามกันก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับ ทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ ยางรองโถปั่นแห้งนะครับ เนชั่นแนลและยี่ห้อทั่วไปนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ